คนนะคะก็ต้องกราบขออนุญาตด้วยนะคะพี่ๆค่ะว่าถ้าติดหน้าภาพขออนุญาตนำภาพนำเสียงวิดีโอสวยๆบรรยากาศ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอนทูรันฮะ วันนี้ เรามาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์เทคฮะ ก็วันนี้เป็นงานวิ่งสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบสาม
รับรองไม่มีแดงข้างแน่นอนพูดเลย
ของบอนทูรันฮะ
ไม่มีแน่นอนค่ะท่านขาวันนี้มาคือ
งานวิ่งนี้จะเป็น จะมีชื่อว่า
ปังความปังความสวยนะคะความหล่อต้องมีต้องมาเอ
งานที ทีบี Park Run สองพันยี่สิบสามเป็นงานบุญ
อนะคะ
ที่ไม่มีการแข่งขันนะฮะ บอนทูรันเอารองเท้า
ห้าหกคันรถได้
คู่ใหม่มา First Run ด้วยฮะ
นะคะ ห้าหกคันรถได้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยแล้วก็ต้องเรียนแจ้งว่า
นี่ สามหกหนึ่ง
เรื่องของการลงทะเบียนรับเสื้อฝากของทองนะคะห้าหกเจ็ดแปดคือเลเวลแบบแอโรบิกแอโรบิกหน้าหน้าโลตัสอย่างพวกเราหนีไปก่อน
เฟรมสามฮะ รองเท้าคาร์บอนสายซิ่ง เดี๋ยววันนี้เอามาลองกัน สิบโล ซิ่งขนาดไหนเดี๋ยว มารีวิวกันอีกทีฮะ
ใช่
สวัสดีอิลิทอ้อมโย
ไม่ได้พี่เราต้องมาแบบถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
เอ้ยทำไมเสียงแหบวะ
ถ่ายรูปนะคะมี ความสดใส
hang out วันนิดหน่อย
hang out เมื่อคืน
วอร์มชีวิตนิดหนึ่ง
สองวันติดเลย
นะคะเรียนเชิญเลยค่ะด้วยความ
จัดหนักนะเรา
นิดนึงนิดนึงนานๆ
ยินดีค่ะพี่ค่ะ
แล้ววันนี้วิ่งได้ใช่ไหม
ที
คิดดูนะเอาจริงๆเราก็ทำงานวิ่งคนเดียวนะพี่ไผ่
ได้ขำๆเขาไม่มีแข่งไง
ดู
อ๋อ
เรามาทำบุญ
สิคือปกติต้องหามุม
มาทำบุญ
ใช
ถ่ายรูปกันเอ่งสบายแล้วแบบความภาคภูมิใจนะ
ณจุดบริเวณที่ปล่อยตัวตอนนี้เราจะปล่อยตัวอยู่ที่
เสื้อวิ่งเราอ่ะดีมากนะคะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะคือ
เขาเรียกอะไรนะ พิพิธภัณฑ์เด็กใช่ไหมตรงเนี้ย โอเคฮะเขามี backdrop ที่
อย่างแรกเลยที่เราเน้นคือเรื่องความปลอดภัยคือตัวดีไซน์มันจะเป็นตัวแบบเป็นตัว reflective ขนาดใหญ่ก็คือตัวแถบแบบนี้ที่พวกเราใส่อะค่ะท่านมันจะเห็นได้แบบชัดเจนมากๆแล้วดีไซน์จะเป็นแบบมินิมอล
เขาเรียกว่า เป็น route ของสามสวน เดี๋ยวมาดูนะมีอะไรบ้าง นี่ฮะ จะเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้
ใจ ก็คือแบบเรียบง่ายใช้ได้ทุกโอกาสนะคะแล้วที่สำคัญคือรักโลกมากๆเพราะเสื้อวิ่งหนึ่งตัวเนี่ยภายในงานของเรานะคะ ttb ธนชาตประกันภัยพาร์ครัน
สวนสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะโอ้โห วิ่งวนเลย วิ่งวนมา สวนรถไฟฮะ แล้วไปด้วย
สองพันยี่สิบสามเนี่ย
สวนจตุจักรโอ้โห
เราผลิตด้วยเส้นใยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นรีไซเคิล
ใหญ่มากฮะ ตีห้าครับ มา warm กันนะ warm เป็นไงฮะแอโรบิก
ขอบคุณด้วยนะคะที่อยากให้
ดีอ่ะ ตื่นเลย
มาจากฟิตเนสเฟิร์สเลยนะ
ใช่ เยี่ยมเลย
โอ้ตอนนี้เรา warm up เสร็จแล้วฮะจาก
ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเบรกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะให้รวมตัวกัน
พิพิธภัณฑ์เด็กเดี๋ยวจะเข้าไปสตาร์ทที่ ที่ไหนวะ
สวนรถไฟ
สตาร์ท เฮ้ย
ค่ะ
สวนสมเด็จเปล่า
เอ้ยสวนสมเด็จใช่
โอ้โห
งงงง
สำหรับท่านที่สนใจ
เราไม่น่าถามคนคนเมาเลยฮะ ตอนนี้บอลทูรันมาที่จุดปล่อยตัวที่
เอ่อร่วมกับธนชาตประกันภัยนะคะ วันนี้เรา RunforChange นะคะเป็นกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศลนะ
สวนสมเด็จนะ ก็ซุ้มของ ttb park run นี่ใหญ่มากอ่ะ
คะ เปลี่ยนสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
มี pacer อยู่ข้างหน้าแบบสีทั้งสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินสวยสวยงามฮะ อันนี้ลูกโป่งกาด อันนี้ลูกโป่งกาดเขาทำอะไรฮะ
เราเยอะมาก
ก็ดูแลอำนวยความสะดวกให้นักวิ่งค่ะ
อ๋อ
วิ่ง
จะเป็นลูกโป่งสีขาว
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ไอ้ครับ เห็นลูกโป่งพี่ อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรฮะ
Fogging ค่ะ
Fogging
ค่ะ
ทำอะไรบ้างฮะ
เก็บขยะค่ะ
เก็บขยะเหรอตามทางไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ตามทางที่นักวิ่งทิ้งแบบแก้วนงแก้วน้ำหรือว่าซองใส่เจลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้สุดยอด มีถุงดำด้วยนะฮะ
ใช่
เอาไว้เก็บขยะครับระหว่างทาง
โอ้สุดยอดเลยฮะ
ทิ้งกันได้เลยครับไม่ต้อง
วิ่งด้วยเก็บขยะด้วย อันนี้เราเข้ามาเข้าบล็อกฮะ สวัสดีทุกคน เย้ น้องทีน้องแป้งน้องแอนนะครับ
น้องอ้อมค่ะ
น้องอ้ำน้องอ้ำเดี๋ยวก่อนกูเอาถูกไปไม่ถูกเลย น้องอ้อมก็มาน้องบอลก็มาครับ หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีน้ำหนาว ไปด้วยกายหยาบ
ใช่ ไปแน่แหละ
ไปเรื่อยๆฝันว่าวิ่งอยู่
ฝันว่าวิ่ง
อ่ะใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะมาลอง วิ่งด้วยรองเท้าใหม่ <laughs> ไปแล้วน้องทีสุดยอด สี่สิบนาทีแน่นอน
ถือว่ารับพร
สายมูก็มา
ไกลแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเนี่ยจริงตอนแรกก็ไม่อะไร มันไม่มีอะไรนี่อ่ะ
สิบห้าวิ สิบห้าวินาที
เดี๋ยวพร้อมๆครับไปพร้อมๆกันที่เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ไป
ไปฮะ โอ้อากาศดีมาก สวนแรกที่เราจะวิ่งก็จะเป็น สวนสมเด็จฮะ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโล อากาศแบบ ยี่สิบองศาฮะ วิ่งคุมที่ เพจสี่สองศูนย์ สี่สองสองฮะ โหลแรก โอ้ อุโมงค์นี้สวยมากฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ โหวิ่งต่างระดับ วิ่งเร็วๆนี่ สาดโค้งได้เลยฮะ เฮ้ย
น้ำไม่เย็นอยู่นี่นะครับ
ไปครับ เราจะไปที่ สวนอะไรวะเนี่ย โอ้โหหักมุม โอ้ย หักศอกนิดนึงฮะ เฮ้ย ตอนนี้เรามาที่สวนไหนก็ไม่รู้ฮะ ประมาณโลที่สองฮะ ถ้าเป็นสวน รถไฟฮะ เฮ้ยสวนรถจักรดิ สามโลฮะ สี่สองหนึ่ง เอาเรื่อง มีสะพานสูงสูงด้วย ข้างหน้าครับ ตึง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  สี่หนึ่งแปดครับ อีกหกโล เจอนักวิ่งขากลับมา สี่สองศูนย์นะ สวัสดีฮะ เอา เฮ้ เขาบอกให้ขึ้นสะพาน วิ่งเลยแล้ว โอ้ แม่ วิ่งแถบซะแล้วผม การ์ดการ์ดสวัสดีครับ โลที่หกแล้ว วิ่งมาอีกส่วนนึงฮะ อันนี้น่าจะเป็น สวนรถไฟแล้ว มาวิ่งในสวนรถไฟอีกรอบนึง เฮ้ยเหนื่อย สี่ โลที่แปด สี่สามศูนย์ เหนื่อยเริ่มตกอ่ะเหนื่อย จะวนอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเข้าเส้นกลาง ของสวนรถไฟฮะ ใกล้สิบโลแล้วฮะสว่างแล้ว วิ่งมากับพี่คนเนี้ย <laughs> สุดยอดนะ ทีนี้เดียวฮะ เหนื่อย ใกล้ละ ไปดูกันฮะว่าจบเท่าไหร่ แค่เสร็จละให้ใช้อยู่หน้าโอ้ระยะเกิน สิบจุดหกกว่าแล้วไป เส้นทางหน้าครับ
ดวงอาทิตย์ยังขึ้นไม่เต็มดวงนะครับเข้าเส้นชัยกันแล้ว โอ้โห คุณนนทิโชคครับ
โอ้
โอ้โห ยินดีด้วยครับยินดีด้วยคุณนิธิพัฒน์ครับ
โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย
คุณพานุพงศ์
หกโมงครึ่ง ฮะ ฮะ เดี๋ยว พักกันหน่อย
คุณเจ
เดี๋ยวไปดูเวลากัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูที่เส้นชัยนะ
โอ้โห
โอ้
รับน้ำดื่มนะฮะรับน้ำดื่มหลังเส้นได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ
ผม เข้ามาที่
คุณแบงค์นะครับ
สี่สิบแปดนาทีฮะศูนย์สาม สิบจุดเจ็ดเก้า โอ้ เฮดสี่สองเจ็ดฮะ วิ่งเกินไปด้วยฮะโอ้ ต้องวิ่งกลับมาขึ้นบนสะพานอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือน้ำอะไรครับผม
ตอนนี้จะเป็นยันฮีแคลเซียมนะคะ
อ๋อเป็นแคลเซียม
ใช่ค่ะ
อ๋อวิตามิน
ตัวใหม่ใช่ค่ะเป็นกลิ่นโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อกินโยเกิร์ตด้วย
ใช่ค่ะ
ครับเครื่องดื่มเกลือแร่ครับ
ใช่ค่ะเป็นเครื่องดื่มไอออนดีคุณภาพจากญี่ปุ่น
อ๋อโอเคดื่มแล้วสดชื่น
ใช่ค่ะ
เย้น้องแป้ง
เกือบไม่ทัน
โอ้ยน้องแป้งเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย น่าจะ เพจห้าเนาะ ตอนนี้ยังซับหนึ่งอยู่นะฮะเฮ้ยพี่กบ
โอ้โห
วิ่งชิวเลยนะ
อากาศดีอากาศดี ห้าจุดสองกิโลเมตร sub หก
sub หก sub one ครับ sub หกสิบ
โอ้
อันนี้หกโมง
ยินดีด้วยครับ
สี่สอง
ยอดเยี่ยมมาก
ประมาณอีกสามนาที
ร่วมเปลี่ยนแปลงกันด้วยกันครับ RunforChange ครับ
ตอนนี้เวลา อีกหนึ่งนาทีฮะใกล้จะหกสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวจะมีลูกโป่ง pacer หกสิบนาทีมาด้วย เอ๊ะแต่ว่า ระยะเกิน ระยะเกินเป็น สิบจุดห้า ครับ
ยินดีต้อนรับสู่เส้นชัยนะครับยอดเยี่ยมมากสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหกสิบครับ กองเชียร์ครับคุณหมอพี่ยูมาเลย
ลูกโป่งซับหนึ่งเข้ามาแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่เส้นชัยทุกท่านเลยนะครับ อ้าว pacer หกสิบนาทีตรงเวลาเป๊ะเวอร์เลยขอบคุณ pacer ด้วย โอ้โหตรงเวลาเป๊ะ น้องของคนเก่งของเรามาพร้อมกับคุณแม่อุ้มนะครับ
อ้าวอีลิทอ้อมมาแล้ว
นะนะเพื่อนครับรับนี่รางวัล
อีลิทอ้อมนี่ ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าว
สวัสดีน้องจอย ไหนนึกว่าวิ่งกับพี่เอ้ย
โอ๊ยไม่ไหว เมื่อวานวิ่งหนักมาไม่ไหว
อ๋อวันนี้มาจ็อก
ใช่ เมื่อวานวิ่งเพจสามมา ยี่สิบโล
เพสามยี่สิบโลโหขิงด้วยอ่ะ
ขิงหวานกล้องแล้วเนี่ย
โอ้โหหลังเส้นของงาน ที ที บี Run ฮะก็จะมีเหมือน ซุ้มหลายซุ้มเลยมีจุดถ่ายรูปหลายหลายหลายที่เหมือนกันฮะ โอ้โหตรงนี้เป็นซุ้มอาหารฮะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
วันนี้มีของแจกด้านในเยอะมากเดินไม่ทั่วถึงครับเพื่อนๆครับ
แปด แปดเฉพาะสีฟ้านะสิบโล แล้วมีสีส้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหเพียบเลยเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ
เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะฮะรับน้ำดื่มรับเหรียญนะครับรับ
อ๋อซุ้มอาหารนะยาวไปถึงนู่นเลยฮะ
goodie bag กันด้วยนะครับ รับ goodie bag แล้วขวัญให้น้องครับเข้ามารับกันได้เลยครับ น่ารักมาก
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยกูเอาถุงมาขนเลยนะ
เพื่อนๆครับรับเหรียญได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ
เอฟ ซี โค้ดอ้นครับ อีลิทอ้อม เอฟ ซี โค้ดอ้นนี่ถ่ายวิดีโออยู่ อันนี้อะไรครับเนี่ย ไอติมครับโอ้โห
เย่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 
ไอติมสู้หนาวฮะนี่
ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ
งานบรรยากาศภายในงานก็
ยินดีต้อนรับสู่เส้นชัยครับยินดีต้อนรับสู่เส้นชัยทุกท่านเลยเก่งมากเก่งมาก
กว้างๆครับจัดที่ เส้นชัยอยู่ที่สวนรถไฟก็พื้นที่กว้างขวางฮะ
โอ้โห
เป็นงานที่
เก่งมาก
จัดแบบ บรรยากาศหลังเส้นคือ <laughs> ของกินเพียบฮะโอ้โห
สดชื่นสดชื่นกันทุกคนเลยครับเพื่อนๆครับ
งานการกุศลที่ได้
ตามที่แจ้งนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถตรวจสอบผลเวลาของการสแกน
นอกจากได้บุญแล้วได้ สุขภาพแข็งแรง เงินที่บริจาคส่วนใหญ่จะไปให้ทางมูลนิธิสามมูลนิธิ
คิว อาร์ Code นะครับบนบิลของท่านนะครับ แต่ใครจะติดสองร้อยท่านได้หรือไม่นะครับต้องรอให้
ก็ เป็นงานที่
wave สองและ wave สามเข้ามาจำนวนก่อนนะ
ได้บุญปิดสิ้นปีนี้เลยฮะ ที่เราจะมารีวิวสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะฮะ เพียบ <laughs> นม หกเจ็ด นะของอีลิทอ้อม มาโชว์หน่อย นี่มันถุงหอบนี่หว่า โอ้โห
สาม
เดี๋ยว
หก
โอ้หกอันนี่กูเจ็ด
มีหมู
เฮ้ยไม่เอ้ยไม่ได้วิญญาณหมูนี่
อะไรหมู
ของแท้ของแท้
เออหนูไม่ได้เอาไก่หนูเอาหมู
ของแท้นี่อันนี้เป็น ผัดซีอิ๊ว มีขนมแล้วมีนี่กาแฟเลยเหรอวะ
กาแฟ
โหมีแจกกาแฟ แจ๋วแจ๋ว
นะอันแค่เนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ ปังโก
ซาลาเปาทอดอืม
อ่า
จีบ
สุดยอดเขาให้แค่นี้ฮะ
ใช่แต่นมรับได้ตลอด
อืม นมรับได้ตลอดไอติม
เออเรื่อง
เออไอติมอร่อย
น้ำส้ม
ชาไทย
ส้มปั่น
น้ำส้มของธนชาติ
อร่อย
ต้องสีส้มด้วยนะ
ใช่
โห อากาศตอนนี้คือนั่งอยู่กลางแดดฮะแต่ว่า หนาวมากครับวันนี้ยี่สิบ องศาของวันที่ยี่สิบสามธันวา ก็งานของ ttb Run Park Run วิ่งสามสวนวิ่งไปได้บุญด้วยแล้วก็มีรางวัล top top สองร้อยเลยนะฮะ
เป็นรอยยิ้มนะคะ
โอ้โห
Run for Change นะคะ
วันนี้ เรามาดูอันดับ
เพื่อน้องๆวันนี้
overall กันฮะสิบโล
เราบริจาคให้กับ สาม มูลนิธินะคะ และเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นเด็กๆมาจากโครงการ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ไหน
ร้อยเจ็ดสิบสองจ้า
ไฟฟ้านะคะ เป็นการให้ความรู้
อ่า
เป็น
ทักษะต่างๆกับน้องๆในชุมชนนะคะ
โอเค
พร้อมหรือยังคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะน้องๆเหล่านี้จะมา
นี่ฮะ
มีมอบเสียงเพลงให้กับนักวิ่งทุกท่านนะคะ ในช่วงเวลาที่เราทานอาหารกันนะคะ
อ่า
รับฟังเสียงเพลงเพราะๆจากเด็กๆเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะ
นี่ อันดับที่สิบสองครับผม
เต็มที่นะคะเด็กๆตื่นเต้นไหมคะวันนี้
แจ๋วเลยเดี๋ยวไปรับรางวัลนะฮะ
ไป
ใช่เย้
ได้ค่ะ
ได้ผ้า
ได้หนึ่งเจ็ดสอง
เอาไปไป มีรางวัล ท็อปสองร้อยฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวม
ผิดด้านผิดด้าน
ไปผ้าท็อปสองร้อยเดี๋ยวถ่ายรูปรวม influ กันนะ จบแล้วครับกับงาน ที ที บี Run เอ้ย ttb Park Run สองพันยี่สิบสาม ฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับด้วยสายหอบฮะ ไงลิดอ้อมงานเป็นไงดี
โคตรดี
โคตรดี
ตั้งแต่รับบีบอ่ะ เอ้ยตั้งแต่ฝากของอ่ะ
เออ
ถุงฝากของก็อย่างดี ใหญ่มาก
เออ
เอาไว้หอบของ
เอาถุงมาฝากห่อของ
ใช่ใช่โหกับข้าวหลังงานนี่ดีมาก หมูทอดอย่างดีโพคาลิไอติม
อ๋อ
น้ำส้ม คือเยอะมากอะนมนมเราก็เอามาเยอะเลย
เออเพียบเต็มมือเลยครับเนี่ยหอบ
ใช่มีถุงผ้าอีก
โคตรหนักครับอันเนี้ยถุง
โคตรดี ได้ข่าวว่ารูปฟรีด้วยนะคะ
เอ้าเหรอ
รูปฟรี
โหรูปฟรีด้วยโห
ดีค่ะ เราได้บุญใหญ่มากวันนี้
เป็นงานส่งบุญส่งท้ายปี
ใช่ใช่สาธุยอดปังปัง
โอเค
ยอด subscribe subscribe
อ๋อย่อสับสคริปต์นะ <laughs> เวรกรรมนี่มุกใช่ไหมเนี่ย
แฮงแฮงอยู่แฮงอยู่ ยังจูนไม่ติดเลย
โอเค เดี๋ยวพบกับคลิปของบอนทูรันในคลิปถัดไปฮะยังไงฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ในโอกาสหน้าฮะแล้วเจอกันฮะสวัสดีครับ